สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะนี่เป็นหนึ่งวันที่ คุณพ่อบอกว่า มาเก็บมะขามหน่อยมันหล่นหมดแล้วนะคะ เราก็เลย เตรียมตะกร้าน้อยเรามาเพื่อที่จะมาเก็บ มะขามนั่นเอง แต่เราจะไม่ขึ้นนะคะ เราจะเก็บเอา เก็บเนี่ยจากข้างล่างนี่แหละเพราะว่ามันไปค่ะ เราไปเก็บมะขามกันเลย
วันนี้เราก็ มาเก็บไว้เนาะคุณพ่อชอบทานนะครับพ่อของเอ็ดวินนี่ชอบทานแบบ กินข้าวเสร็จเนาะก็จะมีผลไม้ มีมะขามหวานนะครับ ทานไปด้วยเนาะบางวันก็ ถ้าแบบ ชุลหุบ ไปทำงานเนาะไปเลี้ยงวัวนะครับ ก็มีมะขามหวานนะครับ กับข้าวเหนียวเนาะ ก็สามารถ อิ่มท้องได้เลยนะครับผู้เฒ่าเพิ่นสิเป็นแบบนั้นนะครับ
พวกเราเพิ่นมากินมะขามหวานกับ มันเกินคาดนะคะสิเราถือตะกร้าเล็กมา แล้วไปเก็บใช่ไหม อันนี้คือเก็บยังไม่หมดนะ เกือบเต็มตะกร้ารถแล้วก็ตะกร้าอันนี้ พรุ่งนี้เราจะมาเก็บอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเนื้อกันเลยค่ะ FC นี่ อันนี้คือ มะขาม เขาเรียกว่ามะขามต้นไหนนะเนี่ย มะขามต้นไหนไม่รู้นะคะ
ต้นข้างหน้านี่
อ๋อนี่คือต้นข้างหน้าใช่ไหม
อือฮึ
นี่คืออันนี้คือ ต้นหนึ่งส่วนอันนี้อีกต้นหนึ่งต้นนี้จะแห้งกว่า แล้วก็ฝักจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยมันจะต่างกันอยู่นิดนึงอ่ะ อร่อย อร่อยมาก
ไหน
เออ เออ
โอเคครับ เดี๋ยวเรากันไปต่อกันที่บ้านเนาะ
อือฮึ นี่ไง พี่เจอเห็นไหม
อือฮึ
นี่
โอ้ อันนี้มัน ผักกูด
มันกำลังขึ้นยอดใหม่ด้วยนี่นี่ดูดินี่นี่นี่
ยอดงามขนาด
นี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเราต้องมาถางแล้วแหละ
อืม ต้องมาถางเอานะ
นี่ก็เอาไปให้วัวได้นะ
ใช่ไม่ให้วัว
ให้ไก่กินก็ได้โปรตีนสูง
โปรอะไรสูงนะ
โปรตีน
อ๋อจีนเหรอ
ใช่ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเนาะ
นี่
ตอนนี้ก็ได้เวลา
เด็กรออยู่
นะครับ สามสหาย
อือหือ
สามแสบนะครับมีลูฟี่
ลูฟี่ก่อนลูฟี่
ลูฟี่จะเป็น
ลูกพี่
ลูกพี่ใหญ่นะครับอายุเยอะสุดนะครับ
ใช่ ไหน
เป็นหมาของน้องชายเนาะ
ใช่
ซึ่งน้องชายก็ ไปทำธุระ ไปกรีดยางไปอะไรบ่อยเนาะช่วง ดึกๆนะครับถึงได้กลับมา น้องก็ ต้องมากินข้าวอีกบ้านหนึ่งนะครับ
เปาเปามาเร็ว เปาเปาอยู่นี่ ห่างกันหน่อย
เราก็จะใช้เป็น โครงไก่ ต้มเกลือนะครับ ต้มเอาน้ำซุปเอาความนัวมัน เพราะน้องไม่เคยกินไม่ชอบกินในอาหารเม็ดเนาะ
อือหือ
เราเคยให้แล้วแล้วก็มันลดต้นทุนได้ด้วยถ้าเรา ทำแบบนี้นะครับ
เหลือหนึ่งตัวมอมแมน
นี่เราจะให้แบบนี้เลยนะครับตาม
มอมแมน
คว
มอมแมนมาเร็ว
ามอยากอาหารเนาะ ซึ่งถ้าเราให้มอมแมมก่อนไอ้ปอปอมันจะมาแย่งมอมแมม
ลูฟี่ด้วย
เพราะว่า ก็
มอมแมมนะ
เรียงตามลำดับมอมแมมจะ เรียบร้อยกว่าเพื่อน
เรียบร้อยแล้วก็ไม่เห็นไหม หิวอยู่นะแต่เรียบร้อยก่อนอ่ะ
อือฮึ
มาลุกมาเร็วเอานี่ไปไว้ก่อน
อือฮึ
มอมแมมสักหน่อยก็คงลุก พิเศษนะ พิเศษ อันเนี้ยเป็นสุนัขตัวแรกที่แอดวิวเลี้ยงมากับมือตั้งแต่ยังตัวยังเท่าตุ่นอะ แบบตัวเท่า อยู่ในมืออะตัวเท่านี้นี่
แล้วก็ ผ่านการอบรม ชุดใหญ่
ใช่
น้องก็เลยแบบมีระเบียบกว่าเพื่อนหน่อย
เรียบร้อย
อืม
มันผ่านการอบรม ไม่ใช่หรอกเขาเรียกฝึก ผ่านการฝึกสุนัขมา
อือฮึ
ก็เลยเรียบร้อยกับเพื่อนกว่าจะกินได้นี่ก็ต้องนั่งมองก่อนแล้วเราบอก เอากินเลย แล้วเราเดินหันหลังไปเนาะ
อืม
แต่ว่าเราต้องมานั่งเฝ้าเพราะว่าไอ้เจ้าลูฟี่กับเปาเปาไม่ได้ฝึกอบรม
เนี่ยจะหมดแล้วนะครับ
ดู <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาแป้งมาทาลูฟี่นะเพราะว่าลูฟี่อ่ะ
เป็นโรคผิวหนัง
เป็นโรคผิวหนังเนี่ยเราเอาเขาเรียกว่าตัวไอ้แป้งกำจัด เห็บมันอ่ะ
อ่าฮะ
เขาเรียกแป้งอะไรนะ
แป้งโกกิ
ไม่ใช่
ชุบแป้งแล้วทอดกรอบเลย
โอ้ย เขาเรียกว่าแป้ง แป้งอาบน้ำหมาแบบแห้ง
นี่ไงอยู่นี่
เออตรงนั้นแหละเอามาทาให้เลย
เออ
ส่วนสอง เปาเปาก็บอกแม่อาบน้ำตลอด
อือฮึ อาจจะเดือนละครั้งเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ
แต่ว่าช่วงอากาศร้อนอาทิตย์ละครั้งเนี่ย
อือฮึ
<laughs> อาบบ่อยมาก
แต่น้องก็จะไปลงน้ำเล่นน้ำตลอดนะครับ